ค่ะ คลิปนี้เตยก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการถักแบบนี้นะคะ ที่จะนำไปติดกับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอันนี้เตยทำมานานมากแล้วค่ะ แล้วก็ติดค้างเอาไว้ยังไม่ได้ทำคลิปให้พอดี วันนี้เตยก็เลยเอามาทำมาฝากกันนะคะ ค่ะ เตยจะทำเป็นสองชิ้นนะคะ ในการที่นำไปเย็บติดตรงนี้นะคะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะ ถ้าสีแดงเตยจะเริ่มต้นที่โซ่สิบโซ่นะคะ แล้วก็ถัก X พลิกกลับไปมาค่ะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ หลังจากนั้นก็จะวนนะคะ ถัก X หนึ่งรอบ ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ นี่ ดังนั้นเดี๋ยวเตยก็จะมาถักแผ่นที่สอง แต่แผ่นที่สองนี้เตยจะทำให้เล็กกว่านะคะ เพราะว่าก็จะขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านอีกทีนึงว่าต้องการนำไปปรับใช้แบบไหน จะถักสองแผ่นให้เท่ากันก็ได้ หรืออีกแผ่นหนึ่งจะเล็กกว่าเหมือนแบบที่เตยกำลังจะทำใบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเริ่มต้นมานะคะ โซ่ทั้งหมดอยู่ที่ ใบแผ่นนี้เตยจะทำโซ่ทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ แปด หลังจากนั้นค่ะก็ถัก X ถอยมาใส่ในช่องที่สองนะคะ ถอยมาใส่ในช่องโซ่ที่สอง แล้วก็ถักต่อเลยค่ะ เป็น X พลิกกลับไปมานะคะ อ่า อันนี้ถัก X ไปก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับ ใส่ในช่องตรงนี้เลยนะคะ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ใส่ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิม พลิกกลับ อ่า ทีนี้เราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ จนครบทั้งหมดห้าแถว หรือขนาดก็เอาตามที่ทุกท่านสะดวกในการที่จะนำไปแปะในตัวปากกับในตัวกระเป๋าเราอีกทีหนึ่งว่าขนาดอันไหนตามที่เราชอบกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักไปจนให้ครบห้าแถวก่อนนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแถวที่หกนะคะ ก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง พลิกกลับ ตรงหัวมุมค่ะ เตยจะถัก X ไปทั้งหมดอยู่ที่สามหลักนะคะ ก็คือถักไปสามครั้งในช่องเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ถัก X ปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอ ห้า นะคะ แถวที่ห้าก็ใส่ X ไปสามหลักเหมือนเดิม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมตรงมุมนะคะ เราก็ทำไปสามหลัก แต่ตรงนี้เดี๋ยวเตยจะถักทับปลายเชือกไปเลยนะคะ มันจะได้เป็นการช่วยเก็บปลายเชือกไปด้วย ตรงมุมตรงนี้เตยก็ยังคงถักสามหลักเหมือนเดิมนะคะ และอันนี้เตยก็จะใส่ไปแค่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ดึงปลายเชือกได้เลย อันนี้ดึงปลายเชือกเหลือไว้เพื่อที่จะเอาไว้เตรียมเย็บนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็นี่ตรงที่ปลายเชือกที่ดึงมาแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเตยก็นำมาคล้องกับตรงนี้เลยค่ะ ทิ่มเข้าไปสองช่องนะคะ เพื่อให้มันโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ ดึงต่อเลยค่ะ นี่ ก็จัดระเบียบนิดนึง มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาเย็บติดนะคะ ซึ่งเตยจะใช้เป็นสีเขียวเย็บติดกันประมาณแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเย็บนะคะ วิธีการเย็บค่ะ คือไม่ต้องฟิกนะคะว่าเราต้องการให้อยู่ตรงจุดไหนนะคะ เพราะว่าเอาตามที่เราเห็นว่าตรงอยู่ตรงจุดนี้แล้วสวย เอาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ไม่ต้องฟิกหรือว่ากำหนดมาก เพราะว่าจริงๆแล้วกระเป๋าแฮนด์เมดเอาตามที่เราชอบได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวเตยจะเย็บแบบนี้เลยค่ะ คือจริงๆแล้วเย็บเหมือนกับตอนที่เราเย็บผ้าปกติเลยนะคะ ก็คือดึงขึ้นดึงลงเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเวลาเย็บอะค่ะ ให้มันตรงกับร่องของโซ่ เพื่อที่ว่ามันก็จะได้เนียนเรียบนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะใช้เป็นนะคะ เข็มหมุดปักเอาไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าตัวมาร์กจุดมาร์กเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ นี่เตยก็จะเย็บไปประมาณแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นดึงลงได้เลยนะคะ นั้นเดี๋ยวเตยก็จะไปเย็บตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ และอันนี้เตยก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ที่เตยแนะนำให้เย็บลงมาข้างล่างเลย เพราะถ้าเราค่อยๆเกี่ยวเชือกแบบเก็บซ่อนไม่ให้เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ มันอาจจะทำให้ตรงนี้ค่ะ เย็บได้ไม่เนียน เตยเคยลองทำแล้ว แต่ว่ามันเหมือนอยู่บนตัวของลายกระเป๋า มันก็เลยอาจจะไม่เนียนเข้าไป แล้วก็มันอาจจะหลุดง่ายนะคะ ดังนั้นเตยก็เลยแนะนำทำแบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วด้านในของตัวกระเป๋าคือไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว หรือว่าท่านใดอาจจะทำซับในของตัวกระเป๋าเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็เก็บปลายเชือกนะคะ เหมือนกับตอนที่เราเย็บผ้าปกติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาเอาสีแดงแปะคาดอีกหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ อืม แผ่นที่สองเตยก็จะเอามาเย็บแบบนี้นะคะ นี่ งั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปเย็บแปะกันได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้นะคะ กับขนาดของกระเป๋าตามที่เราต้องการกันเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเบื้องต้นหรือว่าเทคนิคนะคะ ที่เตยในการเย็บแปะกับตัวกระเป๋า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ